มาแม่บูพวก
เอออะไรหันมอมด้วยฮะ
มา
อ่าไม่ไม่บายด
คนหน้าเพื่อนไปเลย
ี
บายดีสลูกบายดีป้าบายดีบายดีสาธุ
บายดีลูก ถู
บายดี
สา
ถูงามๆลูกเพิ่นสิมาแล้วค่ะ
ลูกบายบายดีบาย
นี่นะมันถือเป็นนั่น
บายดีบายดีโอ้ยขี้มูก
ใครและใครและ
ไปแล้วไปเลย
เจ้าไปล้างมือไป
ป้า
ไปเลยไปเลย
ไปล้างมือก่อน
นี่มาบายดีเดี๋ยวก่อนไหมลูก
ไปเลยไปเลยแม่เลย
ละ
เห็ดนั่นนี่ลูกเห็ด
บายดีป้าลูก
ไปไปเห็ดดีๆลูกเอ้ย
ใครตีเพิ่นสิมานั่งน้ำเฮาไปแล้ว
บายดีบายดี
บายดีลูกบาย
เห็ดนั่นนี่เด้อ
บายดี
บายดี สวัสดีเนี่ยดาละเรียก
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเอง
บายดีนี่นี่
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเอง
สบายดีเนี่ยบักหลาพันเอาสบายดีเนี่ยเป๊ะ
เฮ้ยน้ำนี่พี่เด้อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่ได้ขั้นขั้นเขากล้องหน้าอะไรเห็นตัวเองเลยสบายดีได้
เห็นเห็นเห็น เห็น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 ดิเห็นดิป้าเมาเห็นเห็นดินั่นนี่
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเองอัน เออโธ่อีหลากินหยังวะ
นี่ไปนะ
นี่
โอ้ยเป้ได้หยังอ่ะน่ะ
ได้เงิน
ได้หยังลูก
บอกให้มันลูกในเงินวันเกิด
บอกไปแม่
โอ้
สบายดี
วันเกิด
ปาลุง
เดี๋ยวจักปีแหละนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวจักปีเลยลูกเดี๋ยวจักปี
วันเกิดเปโต บอกทำไมลูกได้เจ็ดปีสติ
เจ็ดปี
เดี๋ยวเจ็ดปีเลยติเกิดวงใดนี่สู
เจ็ดปีแล้ว
โอ้ยมาบ่ายโมง้
ปี โอ
และแม่เฮ็ดวันเกิดให้
เอาปีใหม่
ล้างมือก่อน
แต่น้อยก็เดือนธันวาวันที่เจ็ดนี่ก็วันเกิดน้องปีใหม่
ป้า มันเกิดน้องปีใหม่บ่ใกล้หมอมาล่ะ
โอ้ย ไก่แล้ว
ครบครบจักปีสองบ่บัดนี้
ครบสองปีน้องปีใหม่ถ้าเป็นโตเจ็ดปี
อืม
บัดนี้
คือเบื่อดีว่าต้องให้เขากินเค้กเด็กหน่อยกับปู้
ปากก็สิได้บัดนี้เนาะ
แม่เอานี่เงิน
อันเค้ก
อุ๊ยอุ๊ยอ้า
โอ้ยเฮ็ดหยังอะนะ
ลูกอีใต้เดามึง
ไปรูปสนาตัวเองแหละได้ติง
ลูกเสนาเจ้าของ
เพื่อนเบิดบัดนั้น
อันเค้กก็หกสิบพันก็บ่เอาเอาแต่แสน
พี่พี่มานั่งพี่ มานั่งน้ำป้าพี่
ว่ามันเปื้อน
มานั่งป้าพี่นั่งลงซ้ำ
เปื้อนเปื้อนไปล้างมือก่อน
นั่งลง นั่งลง
ก็เสร็จในแม่กับร้านหนู
นี
สบายดีลูกวันนี้สบายดีไหม
่ ไปขึ้นหนาใหญ่แท้น่ะ
สบายดีสบาย สบาย
สบาย
บ่
ดีไหม
ดีลูกหลานสบายดีนะพี่
สบายดี ไว้ไว้
เห็ดดูบาดบ่อยากเห็ด
สบายดีแล้วไหมไหมไหม
เห็ดลูกเห็ด
คิ้วคิ้วคิ้ว
สบายดีสบายดี
คิ้วเพิ่นหนนะ
สบายดีเห็นนั่นนี่เอง
ขั้นแขวเด้
ไปล้างมือก่อนละไป
แต่เหน่ามึงเด้อ
โอ้ยเอาม่วนจ้ะอะไร
มึงเพื่อนละ
มาเยี่ยมคนป่วยมานี่
ไปล้างมือ
สบายดีพี่น้องเพิ่นป้าเมาก็มาเยี่ยมคนป่วย
ไปล้างมือไปล้างมือ
ป่วยก็ป่วยกระทันหันสิเบิดปีละปีนี่นะสิบ่ได้กิน
ออกลูกออก
มาถึงไป
หยังนี่
ติดมาตนาไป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 
สิจอยสิจ้องแหละ
มาแล้วเด้อพี่น้องมาแต่หาหมอล่ะ
มาแล้วแต่อุบลนั่น
ของแท้
ก็ยังจะโศกโซ่อยู่ยังบ่ทันได้แข็งแห้ง
แหม
ไปทางใดก็ยังเครือพัวอยู่
ไอ้เป้ว่าถึง
ไปนอนคืนเดียว
นอนคืนเดียว
ไอ้เป้บ่ยอมเอา
แต่ในเราว่า
บ่มี บ่
ก็อ่านบอก
อืมบ่มีเงินก็เลยนอนคืนเดียวพี่น้อง แต่ว่าค่าหักษานี่แพงขนาดเพิ่นว่า
แม่ต้นทำอะไร
ห่วย ของโรงพยาบาลแพของโรงพยาบาลดีมันก็แพงแหล้ว
เพื่อน
สามหมื่นกว่า
เพื่อนแต่สามสิบคนเดิน
เอ
คืนเดียว
นี่บอกให้แต่สาม
้ย
มันก็บ่ไหวตีตูนนั่นจะกุลพิมพ์ผ้าพันลาว
สามสิบ
เขาก็บ่ได้หามได้เขาก็
ไอ้ก็สามสิบพัน
ที่ตายอยู่ยังมาว่ากูอะ
อ้าวปะเทีย แล้วกันนะมันแม่นอีหลี
นามสกุลพิมพ์ผ้าปันลาวอะ
นำสกุลพิมพ์ผ้าปัญญาพรสลินำเขาอีกอยู่ตลาด
หึ
ยังพรสลินำเขาอีกอยู่
โอ้ย
อ้าวเขาเจ้าว่าเขาเขากับหัวเหรอฮะว่า
เอ อ
เขาว่านามสกุลพิมพ์ผ้าพรสลิอะไรนะเขาว่า
อืม
พิมพ์ผ้าพรสลิเขาว่าเขายังนำกันอยู่
เออ ค่าหักษา
เขาจะไม่ได้ให้น้ำ
อ่ะอยากมานั่งค่าหักษาสามหมื่นกว่าบาทนอนคืนเดียว
อืม
แต่ว่าดีว่าสั้น
ก็ดีขึ้น กินน้ำก็ได้ กินข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่ตายดอกบานนี้
หากกินข้าวต้มเนาะ
คันคือบ่ไปน่ะบ่เหลือบ่เกินสามมื้อเสร็จกองดอง
คิดว่า
เอามันหันใจบ่ได้มันหันใจแน่นี่เอื้อย
คงบ่ได้กินข้าวเนาะ อ
มันตีบมันหันใจบ่ได้จักดีได
ืม อืม
บาแล
เว้าก็จนบ่อยากได้เนาะ
เอ่อว่าหลายก็สิได้ไปเก็บข้าวแหกข้าว
อืม แมนแมน
อันนี้มันก็ไข่อีหลีซ้ำนี่ก็
นามสกุลกับพิมพ์ผ้าว่าซั่นลาวว่าซั่น
ห้อยก็เล่าเลยแหละ
ไปหาหมอ
ก้องก้อยก้อง
เออ คืนเดียวตั้งสามหมื่นกว่าเนาะเฮ้ย
เออเขาผู้นอนจองคืนแน่นท่าไม่ใหญ่คนไทยน่ะได้ไปได้ไม่ใหญ่ได้เป็นนี่
ปัดแล้ว
แปดหมื่นเก้าพัน
ป้า
ปัดและติงตูด
แล้วอ่ะ หึไม่ใหญ่เจ้าว่าดีๆทุกแปดหมื่นแปดหมื่นเก้าพันนะ
ป้า
โอ้ยเขาน้อยนี่
เป็นโรงพยาบาลเอกชนพี่น้องก็เลยแพง
เจ้าแต่เจ้าแต่เอาเสื้อผ้าเขามาดู
บ่แม่นโรงพยาบาลหลวงคันโรงพยาบาลหลวงเพิ่นก็บ่เอาแพงแหละฮะ
เอ้ยเอาเสื้อผ้าเขามาเขาจะถ่ายเมียน
มาหน่อยในเครื่องขาวเลย
ไส
อันว่าแต่ใส่สูทของบ้านเด้คอยไปถามแล้วนะเอาสูทมาเขาจะถ่ายเมียนเขายันเขาหมวยออก
เออ
ผ้าห่ม
เออ
เจ้าแต่เป็นยังหันเองบืนลงไปเองมาถ่ายเองติดผ้าม่านก็ถ่ายเอง
เออ
โอ้ยเจ้าแต่ว่าอยู่สะกอนจากสี่หาคืน
เออ
อยู่รถเจ้าก็อยู่เมื่อเขาบอกไว้บ่มีเงิน
เออ
มันแพงเลยเด้
แม่นหั้นแหละเฮ้ย
เจ้าเตือนเนี่ยอยากให้ร้านด
เอาลงบนน้ำเนี่ยเอาลงเอาลง
ีฝันร้านก็บ่มีเงิน
ไม่ก็ธรรมดาแล้วเนาะเฮาบ่มีเงินเฮาไปสิ
ไปด้วยเป้นะได้ผ้าห่มไปเอาไปนั่น
ได้สิอยู่ได้
ได้เสื้อนะฟัง
บัดนี้
เออแล้วก็โอ้ยแล้วว่าหักแม่กินข้าวน่ะดีดีเอาเข้ามาให้นะ
ไม่ก็แม่นแล้วเฮ้ย
อืมแม่กินข้าวเออคือมานั่งเทิงเสือ
บาด เพิ่มเนาะ
มึงดูให้สอเฮ้ย
เบิ่งในป้ากันยัง
เบิ่งในป้ามึงดูผู้ไปใส่พอซื่นผู้อะ
ชื่นเฮ็ดหาร้านเนี่ยมันสอบปลาเมานี่ชื่น
อะ ไปใส่พอซื่นไปลูกไป
แต่พอซื้อในถ่ายลูกไว้ไว้ไว้
อะ
มันมาสอบปลาเมาเนี่ย
ไป เดี๋ยวบอกป้าเห็นแต่ป้าเนี่ย
บ่ได้อันน่ะได้อันนี้น่ะลูกนั่งอันนี้
เออมันบ่ได้สอบเลยนะมึงดูชิเจ้าว่าแจกขนมน่ะพักกันหายจนสิตายอยากไปเอาน่ะอีใหม่บักเป้บักผู้ไปเพราะว่าเบิดเลยบักบักซี่บัดนี่กูได้เลยเบิดเลยกูได้เลยเบิดเลย
สอรถใด ไผ อีหลีติ
หมอผู้หายนะหาย
เอ อ
หายอยู่ลุยลุยเบิดซ้ำ
โอ้ยอีหลีติสู
อันประมาณแจกตะกี้น่ะว่าบ่ให้ไปแล้วต้องเออ
มามาแจก
โอ้ย ของขนมบ่หลาย
เออเราต้องเออนะ
คันป้าแจกป้ากับห้องแล้วลูก
เออขนมบ่หลายล่ะ เอาให้แต่ร้านไปโรงเรียน
อือชุบเพิ่นเพราะว่าพากันแล่นลงมาเพราะว่าบ่ได้
มันบ่หลายเด้อลูกเด้อว่ะ อืม
บักซี่ประมาณเบิดแหล่เบิดแหล่เพราะว่า
อืม
แม่ว่าคันป้าแจกขนมป้ากับห้องแล้ว
เออแต่ได้แล้วก็ยังเออ
ป้าเอาอันของขนมบ่หลายเฮ้ย
ก็จะแล่นไปแล่นไปบักซี่ว่าวันนี้กูได้แล้วว่ะ
แต่ได้แล้วก็ยังเออเนาะแต่นี้เราบ่ลายก็บ่ไปรู้
เออ มันบ่หลาย
อย่าไปสอบป้าเพราะมันบ่
ของแต่ผู้เด้แต่เอาให้ปีใหม่แต่ก่อนพน
อืมก็แม่น
เออ เอาเอาให้แล้วบ่ได้ถ่ายคลิป แล้วการโตถ่ายแน่โตบ่ถ่ายแน่หั่นน่ะ
อืม
นั่งอันน่ะก็ยังบ่ได้อันมันบ่หลายลูกว่าเอาให้แต่น้องหานน้องพิวว่ะบอกบอกอันเด็กน้อยนักเรียนหั่นเด้
อืมกับนันเท้าอันที่ไปเป็นได้จังว่าพอได้น้ำ
เออ ห้อยก็ไปน้ำแก้งนั่นแหละเท่าซี่นางแพรคันแม่นว่าไปพร้อมกันก็สิแบ่งให้ผู้ละถุงนั่นแหละ
อืม
<laughs> อันนี้ให้เขาผู้สองถุง
มาผันมาอ้างเขาคือว่ามึงปฏิมาอ้างกันยังมาส
เออ เอิอ
มันกับจักได้ลูกน้อง
น้องใหม่เอ้ย
ไม่เอ้ย
ปวดเรียบห้าแม่เมาพุ่น
ไม่เล่นหยังลูกเล่นหยัง
เรียบไป
สบายดีใช่ไหมสบายดี
เล่นหยัง
บ่แล้วค่าโทรศัพท์
ขั้นแขวเด้มันเอ้ย
อืมเก่งเป็นตะสั่ง
คันคันบ่คันบ่เล่นโทรศัพท์นั่นเว้าบ่เว้าเลยเนาะปะอ้าปะปะอยู่มันกวน
ป้า เห็ดให้ในป้า
มันเว้าเกี่ยงได้
อืมป้าเห็ดให้ในป้า
เว้าเกี่ยงเว้าเป็น
พวกนั้นแม่นยังพวก
โทรศัพท์บ่จ้า
เห็ดหยังผู้
ผู้ชาย เล่น
เจ้าเห็ดหยังอะนะ
ยังลูกหลาไปแล้วนะจะมาเสาะแม่
กะยาเขา
อย่าเห็ดแต่กันนะลูก
สบายด
จะมานอนพี่เอ้ย
ีพี่น้องเอ
บ้
ย่
บ่ให้คนมานอนข่อยก็อีแน่
คนมาจอบ
ข่อยก็เมื่อเกี่ยวข้าวให้
อืมเออมาเยี่ยมน้อง
อืมกินวันเกิด
มาเยี่ยมผู้ไข่ผู้
มาเยี่ยมน้อง
อืม
เพิ่นก็เฮ็ด
ป่วย
อืม
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำให้เอื้อยค่ะ
ก็ขอบคุณ ดีแล้วบ้านนี้ไข่แล้ว
อืม ไข้แล้ว
ลูกกินปลาหากินข้าวได้เลยเด้บ้านนี้
อืม
แต่กี้เราให้นับมือแล้ว ตกมกตกใจผู้แล้ว
เอื้อยก็ให้หรอกเอื้อยก็ให้หรอก
น้ำบ่หยุดพอดี
ได้ยินว่าได้ยินว่าผัวเพิ่นหายบ่ญาติเมียตายบ่เออ
พี่อ้ายกับพ่อพี่อ้ายให้นะ
อืมของเป็นปุบปับเนาะ
พ่อเอื้อยแม่พ่อแม่
นี่สิฮอดดอกนี่เด้ใส่ออกซี่
มันเป็นไว
คอยจะมามีหมองอยู่แถวเฮือน
ๆบ่นั่งไปน่ะใส่ออกซี่บ่
แต่อกสิยังว่า
ใส่ออกซี่เอื้อยเฮานั่นจะตายเฮาหายใจบอกเฮาใส่ออก
โอ้ย
อืม
ซี่ใส่เฮาคนล่ะ
ไปแหละแนมไปแหละเห็นลูก
บ่มีเหตุผลหยังคนน่ะ
ของมันหายใจบ่ออกเนาะมันอั้นเนาะ
อืม
แนมเห็นลูกใส่อกซี่เห็ดเจออยู่โอ้
ป้าอยากสอบเพราะ
ยโอ้ยคอยนั่นเลาะอยู่ของเฮือนนี่หายเลาะอยู่บ่มีหมองนั่ง
ป้าเบิ่งแน่บักงามนะโอ้ย
อืม
โอ้มันถึกแม่ดัดดานี่ลูก
มันเป็นไวว่าก็เด้อฮะ
อย่าเห็ดมันถึกแม่ลัดดานี่นี่เบิ่งแน่นี่
กระท้อนขึ้นป้านั้น
ตก
นี่มันถึกแม่ลัดดานี่
ตกใจเด้อเนาะคนกูเมื่อนี่แบบบาง
สบายดีแม่
มันมันเป็น
เทื่อน่ะ
ป้าก็ไปลุงซะลูก
กระทันหันเอื้อยมันอั้น
จังหน่อยแหละโทรไป
สบาย
หลอดลม
แม่
ดีด้วย
เอื้อยได้
นี่จังหน่อยแหละโทรไป
สบายดีแม่ป้าพ่อลุงสแม่
สบายดีเด้อลูก
เอื้อยมันเป็นตาตาเด้อเมา
แน่แน่
ว้าย
มันอั้นหลอดลมเฮาเนี่ย
มันก็แม่นฮะแหละเฮ้ย
สบายดีได้ลูกล่ะ
มันหันใจบ่ออกบ่เข้า
จ้าผัวดิเนาะ
เอ้ย
สร้างเป็นเฮาน่ะบ่ได้รู้จักสาวหลัง
โล
เออนั่นอีร้อยสบายดีเลยเด้นะ
สาวหลังว่าอั่น ห้วย
สบายดีลูกหล่ะเอ้ยสบายดี
สาวหลังว่าตูนจนได้ไปหาหมอหายใจบ่ห้วยจักแล้วคือเห็นหย่างอยู่ว่ะ
ร้อยสบายดีเลยเด้นะ
โอ้ยขอยกับประทานเจ้ามากขอยเป็นแนวใหม่ไปนะฮะเอื้อย
เออ เออ
จำบอกนะมากขอยกากินยา
โอ้
แกงกินแม่แม่
น้องปีใหม่ ปีใหม่บ่
มาสิทีมา
บ่
มาสิทีม
โทรก็เป็นเบิ่งโทรหาโทรหาพ่อเพิ่นโทรหาพ่อหาแม่
อ่า
เอาพ่อเป็นหยังลูกพ่อเป็นหยังพ่อไก่เอาบอกพ่อหาหมอบ่ เออ
พูนไปพูนมายังไงนะ
จะแม่นจ้าพอไข่ไม่รอเด้จ้ะลูกไม่รอเด้ไม่รอเด้โอ้
นี่มันมา
ไม่รอบายดีบ่บายดีบ่ไม่รอเดี๋ยวฮักก็ฮัดเว่าก็โทเป็นโอ้ยค่ะ
อืมมันหายเถอะครับ
เออขั้นแขวเด้เออขั้นแขวมันโพดมันโพ
อืมแมวว่าวอยู่ห่ะว่าวว่าวน้ำมันอยู่ห่ะไม่ว่าวน้ำมึงอ่ะ
โชว์หาแม่หาพ่อ
แมว แมวก็ว่า
ใช้ใช้พ่อบ่เห็นเว้าน้ำอีหล่าหึพ่อคือบ่เว้าน้ำอีหล่าวะ
พอนอนแล้ว
อืมพ่อนอนแล้ว
พ่อนะคือว่าหายกะกะกันแล้ว
เออเออแมวแมว
บ่
หายแล้วก็เออหาคือ
ว่าวอยู่ห่ะแมวมัน
เอ
มันหาย
ว่าวนั่น
อ
จนนั้นมากระดาค่ะ แล้วมากระว่างโทรศัพท์มากระยา
อืม
น่ะ
ไม่ไม่ยังไม่เคยมาเลยได้ไหม
พอชื่อหนามันอย่าดื้ออะไร
ก็ป้าสิเมื่อป้าก็เด้อ
สบายดีป้าจ้าขอบมุกขอบใจเด้อจ้ะ
ป้าสิเมื่อป้าก็เด้อ ให้ให้แม่ตูนนอน
พอชื่อหนามัน
นอนพักผ่อน
มันก็ชื่อหนาขึ้น
อื้อ
ดื้อจะเอ้ยเอ้ยอีใหม่เนี่ย
ดื้อ ไหมป้าเมื่อก็เด้อ
โดยจ้ะลูก
ป้าเมื่อก็เด้อให้ป้าตูนนอนพักผ่อนเด้อ
โอ้โดย โดยจ้ะโดยดูลูกสบายดีเพิ่นนะฮะโดยสบายดี
ป้ามีขนมใดป้ามีขนมใด
มาป้า ป้ามีขนมนะฮะน่ะ
รอรอรอปีใหม่
เด็ดป้ามีขนม
ป้ามีขนมใดเฮ้อ
เออเหม็นเลยแม่เพิ่น
เหม็นแป้งมานะ
อืมเฮาเหม็นแล้วแปะ
นั่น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 
อย่าไปเหตุทงป้า
เอ้ยเพิ่นสิเอาให้ป้าอุ้ยเนาะจะลายตาเด้